สวัสดีครับ Tn Homecarp นะครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตบ่อปลาของผมนะครับ เป็นบ่อขนาดประมาณ 6 ตันนะครับ ซึ่งต้องเท้าความไปก่อนนะครับ ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยบ่อผมเริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะมีแค่กรองหลัก กั้นตรงนี้ 4 ช่องนะครับ แล้วก็น้ำจะเป่าออกที่หัวเจ็ตหัวที่ 1 แล้วก็หัวเจ็ตหัวที่2นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามีการปรับ modify ใหม่ เนื่องจาก เราเพิ่มในส่วนของกรอง auto เพิ่มน้ำตก นะครับ แล้วก็ปรับทิศทางน้ำใหม่นะครับ สังเกตดูว่าจะไม่ใช่หัวเจ็ตแล้วนะครับ ซึ่งที่ผมปรับระบบเป็นแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า เนื่องจากหัวเจ็ตเนี่ยคือข้อดีมันก็คือเพิ่มออกซิเจน แล้วก็ช่วยให้กระแสน้ำในบ่อ เป็นกระแสน้ำวนนะครับทำให้ มีการพัดเศษขี้ปลาเข้า skimmer เข้าสะดือได้ง่าย นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ มันจะมองไม่ค่อยเห็นปลานะครับเพราะว่ามันจะมีแรง สั่นของน้ำแล้วก็ ฟองอากาศที่ค่อนข้างเยอะบริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่ง เวลาเราดูปลาจากมุมนี้เนี่ยมันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ผมก็เลยทำการปรับระบบ ใหม่ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับว่าสังเกต ทางน้ำออกของผมจะเป็นแค่กระแสน้ำออก ตรงนี้ไม่ได้เป็นผ่านปั๊มนะครับ ปกติช่องปั๊มน้ำนะครับ ผมจะอยู่ช่องที่ 4 ก็คือช่องตรงนี้จะแบ่งเป็น 4 ช่อง ผมมีการย้ายปั๊มน้ำนะครับ ไปอยู่ช่องแรก นะครับ แล้วจากนั้นผมก็ทำการโชกน้ำนะครับ ตรงกระโหลกปั๊มเนี่ยผมทำการต่อตรงนะครับ เข้า skimmer แล้วก็สะดือเทียม 2 จุด ไม่ใช่สะดือเทียม เข้า skimmer แล้วก็สะดือหลัก 2 จุด จากนั้นผมก็ choke น้ำนะครับ เข้ากรอง auto ของผมจะติดกรอง auto ทั้งหมด 2 เครื่องเลยนะครับ เป็นของ TN ทั้ง 2 เครื่องนะครับ ก็จะมี TN Filterbot เป็นรุ่น Pro Series รุ่นท็อปสุด แล้วก็ TN Drum Filter นะครับ ก็ติดเสริมให้ ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ว่าการติดตั้ง 2 ระบบพร้อมกันก็ได้ หรือจะติดตั้งระบบใดระบบหนึ่งอย่างเดียวก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อจากปั๊มน้ำ ที่ผมเอาไว้ในกรองช่องหนึ่งนะครับ คือเจาะผนังบ่อนะฮะแล้วก็ โชกมาตรงนี้ทำ3ทางแยก เข้ากรอง auto รุ่น Pro จุดที่ 1 แล้วก็มีวาล์วลดเพื่อปรับความแรงไม่ให้ เข้าตรงนี้แรงเกินนะครับ เพื่อความ balance อีกทางหนึ่งก็ต่อขึ้น drum ตรงนี้เป็นน้ำเข้าในตัว drum filter ส่วนน้ำออกจาก drum นะครับ ผมก็ไหล กลับเข้าที่กรอง auto รุ่น Pro ที่ชั้นบน แล้วก็ใส่ข้องอลงที่ชั้นล่างเป็นชั้นใส่วัสดุกรองชีวภาพเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็ท่อตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นท่อน้ำเข้าท่อน้ำออกจากตัวกรอง auto ทั้ง drum แล้วก็ทั้งรุ่น Pro ไหลกลับลงบ่อ ลงกรองหลักช่องที่ 1 ส่วนท่อตรงนี้ ก็คือเป็นท่อกรณีบายพาสเผื่อเราใช้ปั๊มน้ำที่แรงเกินไปนะครับน้ำจะได้ไม่ล้น ท่วมรังชั้นที่ 2 ก็คือ ไหลกลับลงบ่อเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นท่อบายพาสเผื่อไว้ ซึ่งเมื่อน้ำดีที่ผ่านกรอง auto TN Filter Bot แล้วก็ TN Drum Filter แล้วเนี่ย น้ำที่ผ่านการกรองก็จะออกมาช่องนี้ถูกไหมครับ แล้วก็จะไหลเข้าสู่ช่องชีวภาพช่องที่ 1 น้ำก็จะเป็นลักษณะไหลเอื่อยๆนะครับ ไหลไปช่อง 2 โดยการมุดล่างออกบนนะครับ แล้วก็มาที่ช่อง 3 ช่อง 4แล้วก็ ไหลออกบริเวณท่อตรงนี้ ข้อดีของการปรับระบบตรงนี้นะครับโดยการเอากรองออโต้ไว้ด้านนอกเนี่ยเป็นชุดกรองนอกแบบนี้นะครับก็คือดูแล service อะไรง่ายนะครับคือกายภาพจะอยู่ 2 จุดนี้เลย แล้วก็ทำให้พื้นที่ใส่วัสดุกรองชีวภาพ ในกรองหลัก 4 ช่องเนี่ย ผมสามารถใส่วัสดุกรองได้ทั้ง 4 ช่องเลยเพราะว่าหลอด UV ผมเอาไปใส่ในตัวกรองออโต้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ นะครับทำให้ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นกรองทั่วไปใช่ไหมครับช่องปั๊มน้ำก็คือช่องที่ 4 เนี่ยเราจะไม่ได้ใส่วัสดุกรองเพราะว่ามันจะมีปั๊มน้ำมีหลอด UV นะครับทำให้มันเสียพื้นที่ กรองหลักไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็มีการ modify ใหม่นะครับก็โดยการเอา UV ไปใส่ที่กรองออโต้ แล้วก็ปั๊มน้ำไปอยู่ช่องแรกทำให้น้ำช่องแรกก็คือใส่วัสดุกรองได้ช่อง 2 ก็ใส่ได้ 3 ก็ใส่ได้และ 4 ก็ใส่ได้ ทำให้เพิ่มพื้นที่ใส่วัสดุกรองได้อีก แล้วก็มีการเพิ่มสะดือเทียมนะครับ ใต้ skimmer อีกหนึ่งจุดเห็นไหมครับ คือมันเป็นท่อดำอาจจะมองไม่เห็นนะครับด้านล่าง skimmer จะมี สะดือเทียม1จุดแล้วก็มี ball valve ไว้คอยปรับความแรงเบาให้ สะดือกับ skimmer เนี่ยดูด ให้มัน balance กัน สังเกตดูผิวน้ำบ่อผมนะครับว่าฟองไม่มีเลยนะครับ ใสปิ๊งเงาแวบนะครับ แต่ว่าก็อย่าไปปรับให้มัน skim ดูดแรงไปนะเพราะว่าถ้าเราปรับ skim ให้มันดูดแรงเนี่ย สะดือบ่อก็จะดูดเบาลงนะครับเราต้องปรับให้มันพอให้แค่เก็บฟองผิวน้ำเมือกปลาต่างๆให้มันหมดก็เพียงพอ นะครับไม่ต้องไปดูดให้มันแรงมากนะครับเพราะว่าไอเศษตะไคร่ที่มันฟุ้งอยู่ในน้ำเนี่ยหน้าที่หลักๆคือจะเป็นสะดือหลัก ในการดูดพวกเศษขี้ปลาเศษตะไคร่ที่ฟุ้งอยู่ในน้ำนะครับ สังเกตดูเห็นไหมครับว่าแบบนี้ผมก็จะมองปลาได้ชัดเจนขึ้น เมื่อก่อนนี่จะแบบฟองอากาศตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็น้ำกระเพื่อมแรงเพราะว่าหัวเจ็ต ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นแบบนี้เป็นลักษณะน้ำออก ก็จะเบาลง เห็นปลาได้ชัดขึ้นแล้วก็ส่วนน้ำตกนะครับ ผมซูมให้ดูน้ำตกผมติดตั้งปั๊มแยก1ตัวเลยนะครับจุ่มไว้ในบ่อเมื่อก่อนจะเป็น หัวเจ็ต เมื่อก่อนจะเป็นหัวเจ็ตหัวที่1กับหัวเจ็ตหัวที่2เนี่ยก็คือเชื่อมต่อกัน คือทำงานพร้อมกันแต่ตรงนี้ผมแยกระบบเลยน้ำตกก็คือน้ำตกต่อสวิตช์ควบคุมต่างหาก แล้วก็ปั๊มก็อยู่ตรงนี้ใช้ปั๊มน้ำตกของผมต้องการให้มันไหลประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องการให้มันแรงผมใช้ปั๊ม 4,800 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนปั๊มหลักผมใช้ 10,000 ลิตรสำหรับบ่อผม6ตันนะครับ ปั๊มหลักผมไว้ ในช่องหนึ่ง ส่วนปั๊มในการโชกดูด ในนี้จะมีปั๊ม3ตัวนะครับในบ่อผมแต่ปั๊มตัวที่3ตัวนี้เนี่ยเป็น 9,000 ลิตรไม่ได้เปิดนะครับเอาไว้สำหรับเวลาเราล้างบ่อก็จะเพียงแค่บิดวาล์วแล้วเปิดสวิตช์ น้ำก็จะโดนเดนทิ้งออกไปที่ท่อน้ำทิ้งเลย ก็เป็นการออกแบบบ่อให้ เราใช้งานได้ง่ายนะครับส่วนการทำงานของ drum filter นะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ น้ำก็จะเข้ามาช่องนี้ถูกไหมครับ เมื่อระดับของเสีย สูงขึ้นก็จะไปดันเซ็นเซอร์ลูกลอย ให้ระบบฉีดทำงานเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ไฟสถานะก็จะขึ้นติดนะครับ แล้วก็ตัวนับเวลาก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลัง40วินาที เบื้องต้นผมตั้งตัวดำเนี่ยให้ทำการฉีดล้าง40วินะครับน้ำก็จะโดนเดนทิ้งออกไปตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ก็คือต่อท่อเดนน้ำทิ้งออกนอกบ้านไปเลย เนี่ยครับเมื่อ เวลาครบกำหนดที่ผมตั้งไว้40วิระบบก็จะหยุดการทำงานอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัว TN Filterbot รุ่น Pro นะครับก็จะเป็นการเดนขี้ปลาทิ้งนะครับ นี่ครับ ผ่านแผ่นสแตนเลส100ไมครอนเหมือนกัน แล้วก็จะมีระบบ Overflow ในตัวก็จะทำการล้นน้ำ auto ให้ในตัวสำหรับ TN Filterbot รุ่น Pro แล้วก็ชั้นล่างเราก็เพิ่มวัสดุกรองชีวภาพใส่เพิ่มเข้าไปอีก นะครับก็ทำงานกันแบบ2ระบบให้ได้ชมกันเลยนะครับว่าคุณภาพน้ำออกมานะครับว่าใสปิ๊งเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้ผมใส่เต่าหมูบินตัวเล็กไปหนึ่งตัว ให้ดูภาพรวมนะครับ คือเห็นปลาชัดขึ้นนะครับ เพราะว่าออกบาร์ผมก็ไว้จุดนู้นนะครับทำการตีฟองหน้าน้ำ ให้ไหลมาทางนี้เพื่อ skimmer จะได้เก็บ ตรงนี้ก็เป็นแค่น้ำไหลเอื่อยๆนะครับ สังเกตดูว่าปลาผมก็เห็นชัดขึ้นนะครับ มองแล้วสบายตาขึ้น เพราะว่าปกติหัวเจ็ตมันจะทำแบบ ให้แบบผิวน้ำมันกระเพื่อมเยอะเกินไปแล้วมีฟองอะไรนะครับ ทำให้การ ชมปลาเนี่ยอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็นไอเดียกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ modify บ่อใหม่ ก็เอาเป็นแนวทางกันดูนะครับ ส่วน TN Drum Filter หรือว่า TN Filter Bot เป็นชุดกรองออโต้ ระบบล้างขี้ปลาอัตโนมัตินะฮะของทาง Tn Homecarp เนี่ยเราก็ทำ หลากหลายรุ่นเลยนะครับ เป็นระบบออโต้แทบจะทั้งหมด ทั้ง แบบแผ่นตะแกรงเอียง พร้อมระบบฉีด แล้วก็ TN Drum Filter ก็สนใจก็ติดต่อได้ที่เพจ Tn Homecarp อุดรธานีนะครับ เราให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านนะครับ ทุกขนาดบ่อเลยจะเอาไปเป็นกรองหลักกรองเสริม หรือว่าเสริมกรองล่างตู้ปลาชุดกรองล่างตู้ปลาระบบล้างขี้ปลาอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Tn Homecarp หรือสอบถามได้ที่เบอร์ 0825696461 นะครับ ขอบคุณมากครับ